สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะครับ ที่มารับชมเตรียมสอบเข้าม.1 100 ข้อ 100 วันกันครับ มาคราวนี้ก็จะเกี่ยวกับความน่าจะเป็นนี่ ความได้เป็นเนี่ยจริงๆมันก็อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วเนาะเวลาเราไปทำอะไรโอกาสได้เป็นเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะง่ายเลยแหละ นะจำที่พี่เก่งเคยบอกได้ไหมเหมือนเราเคยเจอข้อนี้ไปแล้ว โอกาสที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือเราเรียกว่าความน่าจะเป็นนะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่เราสนใจครับ หรือสิ่งที่โจทย์ถามก็ได้ หารด้วยสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับN E E คือ event ครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าพี่เก่งโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกปึ๊บ โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกปึ๊บ ถามว่ามันออกเลขอะไรได้มั่งครับ คิดได้ไหมเรารู้จักลูกเต๋าเนาะลูกเต๋าปึ๊บออกเลขอะไรได้มั่ง ก็หนึ่งก็ได้สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้หกก็ได้ อันนั้นแหละเราเรียกว่า sample space ครับ ก็คือตัว S นะครับ ก็จะได้ว่า sample space ก็คือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะ ทีนี้ถ้าเขาบอกว่า โยนลูกเต๋าแล้วโอกาสออกเลขห้าเป็นเท่าไหร่ นี่คือตัว e ครับ ก็คือสิ่งที่เราสนใจสนใจเลขห้า เห็นไหมหรือสิ่งที่โจทย์ถามก็ได้ ne เนี่ย สนใจเลขห้าเลขห้ามีตัวเดียวนะครับ ก็เลยตอบหนึ่งส่วนหกเข้าใจไหมครับ คือถ้ามี n อยู่ข้างหน้าหมายถึงให้น้องไปนับครับ นะ เนี่ยถ้ามี ns แปลว่าให้นับว่าข้างในมีกี่ตัว มีหกตัว เพราะฉะนั้น ns ก็เลยหก สนใจเลขห้า เลขห้ามีตัวเดียว ne ก็เลยเป็นเลขหนึ่งเข้าใจไหมครับ นะ n ข้างหน้าหมายถึงให้นับครับ เห็นไหม p ก็คือความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นโอกาสก็คือหนึ่งในหกโอเคนะ ง่ายๆครับ คราวนี้ครับ กลับมาตรงนี้ ขวดใบหนึ่ง น้องๆนึกภาพตามนะ มีปิงปอง สีส้ม สีเขียว สีขาวอย่างนี้ แล้วก็หยิบขึ้นมาหนึ่งลูกครับ โอกาสได้สีขาวเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ sample space ก่อนแล้วกัน เราหยิบขึ้นมาหนึ่งลูกปุ๊บ อาจจะได้สีส้มก็ได้เนาะส้ม ส้มหนึ่งตัวที่หนึ่งส้มตัวที่สองสีเขียวก็ได้เนาะสีขาวก็ได้เนาะ ให้มันมีทั้งหมดกี่ลูกครับ แล้วก็เอาหมดนี้มา บวกกันนะครับ ได้205ลูกเห็นไหมครับ ทันไหมเพราะมันสามารถหยิบลูกไหนก็ได้เป็น sample space คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ส่วน NE เหตุการณ์ที่เราสนใจครับ สนใจสีอะไรนะ สนใจสี ขาวนะครับ สีขาวเนี่ย สีขาวเรามีกี่ลูกครับ มี 40 ลูก เพราะฉะนั้นหยิบลูกไหนก็ได้จริงไหม ก็คือ 40 วิธี นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็คืออะไรครับ NE หาร NS แค่นั้นแหละครับ จบ นะครับ ก็คือ 40 หารด้วย 205โอเคนะ นี่แหละครับ โอกาสที่เป็นไปได้ 40 ใน 205 ยากอยู่ใช่ไหมก็ยากอยู่นะ ตัดทอนครับ เอา 5 ตัด 5 8 40 ก็เป็น8ส่วน41โอเคไหมครับ จบแค่นั้นเองนะ สบายๆข้อนี้ โอเคนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนะสู้ๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ